ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน ก็มาพ้อกันนะครับ เดี๋ยวนี้เฮาสิมาจับเลขบนกันนะ หลังจาก ที่ลง สูตรไปให้แล้วนะครับ สูตร ที่ว่าเป็นสูตรเด่นนะเป็นพวกสูตรเด่นบนสูตรเนี้ยงเนี่ย ลงไปให้ก่อนหน้านั้นแต่ว่าตัวเลขนี้บ่ได้จับให้นะ อันนี้เป็นสูตรเด่นนะครับ ที่ว่าเด่น10หน่วยนะ เป็นสูตรเด่น10หน่วยนะครับ ก็ นี่แหละ จะได้1 2 3อันนี้ก็0 1 2นี่ได้2กับ3นะ นี่ก็1 2 3อีกสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะแต่ไอพี่น้องที่เพิ่นอยู่ก่อนเพิ่นกะ <coughs> ที่ฮู้อยู่ดอกว่านะ ผมบ่คือไอ้ช่องอื่นเพิ่นเด้ผมบ่ได้มาบวกให้เบิ่งทีละตัวละตัวคือช่องอื่นเพิ่นเด้ นะครับก็คือสูตรน่ะเฮ็ดไว้เรียบร้อยนะแต่ว่าตัวเลขบ่ทันได้จับให้นะครับก็เลยว่าสิมาจับ ตัวเลขให้เนาะ เป็นเลขบนนะครับเลขบน มีแต่สูตรเด่นล่ะ เราสิไปตัดแนวได้พัดว่าอีกนะ <laughs> ครับมันมีอยู่นะเดี๋ยว อันนี้ เป็นสูตรดับเด้ ดับ10ดับหน่วยเฮ็ดให้เบิ่งก่อน0 1 2 3 4 5 6 7 8 9มันก็ต้อง0ถึง9เนาะเดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะอันนี้เป็นสูตรดับ10ดับหน่วยบนนะครับ เพื่อเฮาสิมาไอ้ เฮาเลขเด่นสุดเด่นสุดอันนั้นเฮาได้ไปแล้ว ก็เลยต้องมาหาเลขดับนะครับ ศูนย์ตัด1 1นี่เอาไว้2ตัด3 4 6 3 4 6 7 7ก็ตัด 6 7 8 8ตัด9ตัดโอเค หลัก10นะครับเหลือ1กับ5นะ หลัก10บนให้เป็น1กับ5หลักหน่วยนี่0 1 2ตัด3 4 5ตัด6ตัด7 8 9 0 1เหลือ0 1 3 4นะ เป็นเลขบนนะครับ ตัดแล้วนะ อันนี้ผมนั่งตัดของผมแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วนะนั่งตัดเลขนะครับ อันนี้ก็บ่ทันได้ลงให้นะแต่ว่าบ่ต้องห่วงดอกการคิดการคำนวณนะ มันมีการคิดการคำนวณเบิดล่ะครับมันบ่ได้ว่านั่นของผมเฮ็ดมันบ่คือไอ้ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นปานใดนะให้ ก็แล้วแต่ว่าสิมักบ่มักนะครับแต่ว่าไอ้เดี๋ยวผมสิลง <coughs> เขียนให้นะครับ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นตามาให้ผมจักโตบ่หรือว่าจะใดหรือว่าบ่เป็นตามานะ เป็นช่วงนี้ล่ะเอาง่ายๆโลดง่ายอยู่แล้วพี่น้องแต่ผมบ่ได้ง่ายนำปานใดเด้อเพราะว่า ผมต้องมานั่ง 16/3/65 หรือว่าไปติดดับติดเด่นกับอาจารย์ใดก็จังว่ากันนะครับ อันนี้เป็นเลขบนนะ ลงให้แต่ไอ้สูตรเด่นมันแต่ว่าบ่ได้จับให้ ก็เลยสิมาจับให้นะ เมื่อกี้เขาเหลือ หลัก10เหลือ1กับ5หลักหน่วยนี่0 1 3 4เนาะ โอเค มันก็จะเป็นเลข10 11 13 14มีแต่เลขออกยากทั้งนั้นเด้ <laughs> 10ก็ออกได้นะแต่ก็ออกยากเด้11เลขเบิ้ลบ่มาโดนแล้วแต่13นี่หายากเติบอยู่คันสิมา13อาจจะเป็น31นะก็ยังกลับเอานะครับ5 0 5 1 5 3 5 4มันเป็นเลขแค่6ชุด นะครับ เลขบนนี่จับได้แค่6ชุด ก็ให้พี่น้องไป ไปตัด ไปคัดเอาเองอีกที่นึงนะแต่ส่วนตัวผมกะ <coughs> พี่แล้ว บ้า เอาซีตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ซีตัวนี้แหละ มากับมาบ่มากับบ้านไผบ้านมันนะ เป็นเลขบนนะครับ แต่ว่าเด่นคักๆอีหลีผมกัดตัวนี้แล้ว หาหนึ่ง นะ หาหนึ่ง หาสี่นี่กัด นั่นละมันงามเบิดละเลขอ่ะ50 51 53 54นี่ นะ แต่ว่าเบิ้ลก็อย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้ออาจจะ มันบ่เบิ้ลโดนเติมลงไหม นั่นเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็มาวงเอาวงเอาจังซี่ล่ะเอาสี่หาง เอา ตัดทิ่มรถซุ่มนั่น เรียกว่า1 2 3 4 5เอา6ตัวเอา เนี่ยอย่าไปเบิ่งว่าเป็น80เด้อล่ะอันนี้80ว่าสิว่าอีกล่ะ <laughs> นะเป็นเลขบนนะครับ มันจะไปตรงกับเลขอาจารย์ใดอีกบ่ แต่ว่า ผมว่านาสิอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือว่า พี่น้องมีเลขวิ่งเลขอันใดแม่นๆบ่นะ แต้มนี่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน นี่เบิดอยู่เด้สูตรมันก็ได้ อันนี้เป็นสูตรเด่นนะที่ผมจดใส่สมุดไว้นะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ มี901 901 1นี่เลือกเอา0กับ1นะ แล้วก็มี3 4 4 5 6อันนี้ก็8 9 0 3 4 5มันเลยได้50 51นะ เป็นสูตรเด่นซื่อๆดอก3113คันไผสิซื้อไอ้31ก็ให้เป็น13นะ อันนี้เป็นแต้มนะเป็นสูตรแต้ม หากับ6หากับ6 ถ้าแต้มมันเด่นที่แต้ม เอา มาบ่มาก็บ่รู้คือกัน นะ ก็เอาตามนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผมว่า แล้วแต่ว่ามันสิดับสิเด่นดอก <coughs> แต่ว่าไอ้ ถ้าในใจอีหลีนี่ก็ สอบอยู่หางนี่หางเดียวนะครับ สอบอยู่หางนี่หางเดียวนั่นแหละหาหนึ่งนะครับ แต่วันที่มาบ่มาก็บ่รู้คือกันเด้ว่าไอ้เพราะว่า สูตรของผมนี่ผมตัดจากดับพี่น้องอาจจะมีหลักสิบโดยตรงหลักหน่วยโดยตรง นะหรือว่าโอ้ยหาดับเด้ออิหยังก็ว่ากันไปนะครับ แต่เลขบนให้แบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 5หางกันไว้ อันนี้ก็ คันไผมากก็กันไว้ ผมว่าคันที่ซื้อ13นี่ให้ซื้อ31แทนนะ แล้วพวกเนี่ยผมจับแล้วผมคิดว่ามันมาตรงนะครับ50 51 53 54นี่ คิดว่านะ14นี่ นี่ละเอาที่ว่องๆนะครับเป็นเลขบนเนาะ เลขบน อันนี้เป็นเลขล่าง เลขล่างนี่ก็จับ แต่ว่าหลายตัวอยู่บ่ทันได้ตัดบ่ทันได้เอาแต้มเอาหยังตัดอยู่นะครับเลขล่างนี่ก็ได้ มันซ้นกันเด้อันนี้สิมีเห็นบ่05 13 14 15นะ แต่ว่าเลขบนนี่มันสิเป็นตัวกลับได้50 51 53แล้วก็14 <coughs> มันสิซ้นกันทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ๋ย เพราะนั้นจัดไปโลดบนล่างมันก็ได้เดี๋ยว แล้วสิมาบ่มาเด้ แต่ว่าไอ้ชุดนี้เป็นซื้อชุดบนล่างนะ แต่ว่ามันซ้นกันผมก็เลยเอาให้เบิ่งซื่อๆว่าเลข มันซ้นกันอยู่ที่ซุ้มนี้ แต่มันอาจเลขล่างนี่ก็อาจสิมาพวกนี้แหละวะอาจสิมาข้างล่างมาแถวนี้นะ มาแถวนี้หรือว่าแถวใด1หรือว่า1สิมาบนมาล่าง หรือว่า5จะมาบนมาล่างวันนี้นะ1 1อาจจะมาบนมาล่างหรือว่า5อาจจะมาบนมาล่าง นี่เด้5มันก็ มาติดเลขบนอีกมี1ติดด้วยนะครับมี1ติดมานำ เพราะว่าเลขบนเลขล่างคู่มือเนี่ยมันออกมาคันมีหากับหาน้ำกันมี0กับ0น้ำกัน7กับ7น้ำกันมันออกไปของมันจังสั้นนะ อันนี้เลขล่างนะ แต่ว่าอันอย่าเฝ้าเอาตามนี้ปานใดก็ได้เด้ อาจจะมาพวกนี้ก็ได้เพราะว่าล่างผมยังบ่ได้สรุปนะผมยังบ่ได้เบิ่งแต้มเบิ่งตัวดับมันปานใด แต่คร่าวๆก็จับให้ประมาณนี้เพราะว่า เฮ็ดหลายๆสูตรแล้วมันซ้นกันอยู่ที่ ตามนี้นะ ที่เฮ็ดแล้วมันชนกันนะ เนี่ย เฮ็ด2สูตร3สูตรมันชนกัน แต่ไอ้ชุดนี้ก็ หรืออาจจะเป็น65นี่ก็ยังได้นะครับ65 8 3 7 5นะเดี๋ยวไอ้เลขล่างนี่เดี๋ยวที่ไอ้มาเคลียร์ให้อีกทีนึงนะครับ มันนี่มาจับเลขบนให้เลขบนผมจับได้แค่นี้แหละบ่มีหยังเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหลักร้อยหลักหยังแล้วก็เผลอๆก็สิมาตัด มาจับ3ตัวให้จัก 2-3 ชุดนะ แต่ว่าหรือว่าไผสิบ่อันนั้นก็เอา ตัวนี้เอาใบอันนี้ไปเทียบเอานะครับ ผมก็แจกไปให้หลายผู้หลายคนแจกไปหลายเติบอยู่ดอก กะ ท่านก็ให้มาเบิ่งเอาล็อก51นะ คันมันออก51ก็จะมีหยัง951 351 751นะ ให้เบิ่งล็อก51นะครับงวดนี้ งวดเมื่อกี้ออก905นี่นะครับ905มันสิประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าไผมีเลขอันนั้นก็ ไปอันนั้นเอานะก็เบิ่งล็อก50 51ไปนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้หวยลาวออก มั้งมื้อแลงนะเดี๋ยวสิลงหวยลาวให้คลิปนี้มันยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไอ้คำนวณหวยลาวมาฝากนะครับ โอเค อันนี้เป็นหวยบนนะครับ สวัสดีครับ